วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดเนรมิตวิปัสสนา อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นประธานพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน พร้อมด้วยนายกิติคุณบุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พันเอกประเสริฐสิงห์ขอนเขียว รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด พันตำรวจเอกจักรภพท้าวฤทธิ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย นายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชน ร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล แก่ประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายจตุปัจจัย ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำบุญกฐินพระราชทาน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ โดยเป็นกฐินหลวง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และกฐินวัด ห้าแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ วัดเนรมิตวิปัสสนา ตั้งอยู่บนเนินเขา ห่างจากพระธาตุศรีสองรัก หนึ่ง กิโลเมตร สิ่งก่อสร้างภายในวัดล้วนก่อสร้างด้วยศิลาแลง ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์จำลอง เป็นพระประธาน และยังมีมณฑปที่ตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ ภายในมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อพระมหาพันธ์ ศีลวิสุทโธ ผู้ริเริ่มสร้างวัดและได้มรณภาพไปแล้ว ประดิษฐานอยู่